ครับนี่ก็เป็นเส้นทางออกจากหล่มสัก เมื่อออกจากหล่มสักก็จะต้อง มาเข้าตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อถึงตัวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งกลับไปทาง ลพบุรี สระบุรีและก็กรุงเทพมหานครครับโอ้โหไกลมากครับ เดินทางเหนื่อยเลย ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พอกลับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่บน ทางด่วนนะครับ กลับถึงกรุงเทพเรียบร้อยจาก ศาลจังหวัดหล่มสักนะครับศาลจังหวัดหล่มสัก มีเพื่อนๆหลายคนถามผมว่าจังหวัดหล่มสักมีด้วยเหรอ จังหวัดหล่มสักไม่มีนะครับ แต่ศาลเนี่ยนะครับศาลจังหวัดหล่มสักนี่นะครับ มีนะครับเนื่องจากอะไรครับ ศาลนี่มันเกี่ยวกับอำนาจของศาลนะครับ ถ้าศาลแขวงเนี่ยจะรับพิจารณาคดี ที่มีทุนทรัพย์ ไม่เกิน สามแสน บาท นะครับและมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี อย่างนี้จะอยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะครับ ศาลแขวงจะมีอำนาจพิจารณาคดี คดีแพ่งนะครับหรือคดีอาญา ถ้าเป็น ทุนทรัพย์นะครับค่าปรับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่เกิน สามแสน บาท นะครับจำคุกก็ไม่เกินสามปีแต่ถ้าหากว่า มีอัตราโทษนะครับ มากกว่าสามปี นะครับจะต้องอยู่ในอำนาจของศาลจังหวัด ซึ่งศาลจังหวัดได้มีอำนาจพิจารณาคดีได้ทุกประเภทนะครับทุกประเภทและไม่จำกัดอัตราโทษนะครับ นะครับไม่จำกัดอัตราโทษ ตั้งแต่โทษน้อยถึงโทษมากนะครับปรับเกิน นะครับ หกหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ก็สามารถพิจารณาคดีได้ นะครับหรือทุนทรัพย์เกิน สามแสน ก็พิจารณาคดีได้ถ้าทุนทรัพย์เกิน สามแสน <coughs> ก็จะอยู่ในอำนาจของศาลจังหวัดนะครับนี่แหละครับที่เรียกว่าศาลจังหวัดหล่มสักนี่คือ เป็นอำนาจของศาลไม่ใช่ตัวอำเภอหล่มสักเป็นจังหวัดนะครับ เป็นอำนาจของศาลเนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก เขาพิจารณาดูตามจำนวนประชากรนะครับจำนวนประชากร ถ้ามีจำนวนประชากรมากถ้าให้ต้องเดินทางมาที่ศาลในตัวจังหวัดนะครับ หรือศาลจังหวัดเพชรบูรณ์เพียงศาลเดียวนั้นนะครับอันตคดีต่างๆที่จะมาขึ้นสู่ศาลนั้นก็จะมากจนเกินไป เขาพิจารณาตามจำนวนประชากรนะครับและศาลจังหวัดนี่นะครับก็จะมีเขตอำนาจของเขา เช่นศาลจังหวัดเพชรบูรณ์มีเขตอำนาจอยู่ ห้าอำเภออย่างเงี้ยนะครับศาลจังหวัดหล่มสักมีอำนาจมีเขตอำนาจอยู่พิจารณาคดีได้นะครับ สี่อำเภออย่างเงี้ยนะครับ และศาลจังหวัดนั้นยังสามารถรับพิจารณาคดี ที่อยู่ในอำนาจของศาลแขวงได้ด้วยนะครับ แต่ศาลแขวงเนี่ยจะพิจารณาคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลจังหวัดไม่ได้นะครับแต่ศาลจังหวัดเนี่ยพิจารณาคดีที่เป็นมูลความผิด นะครับที่อยู่ในอำนาจของศาลแขวงได้ อย่างเช่นสถานที่ใดที่ไม่มีศาลแขวงนะครับศาลจังหวัดก็จะรับพิจารณาคดีนะครับเป็นลักษณะของแผนกคดีศาลแขวงนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ครับวันนี้ก็เดินทางมาจากศาลจังหวัดหล่มสักคดีที่ว่าหินนักหินหนานะครับคือคดี ผู้บริโภคนะครับซึ่งที่ว่าหินนักหินหนาเนี่ยเนื่องจากว่า เวลามีการกู้ยืมนะครับสถาบันการเงินต่างๆมันจะมีสัญญา นะครับผูกมัดไว้ชัดเจน เรียกว่ามัดหัวมัดท้ายนะครับให้ไม่ให้กระดิกกระเดี้ยเลย โดยที่ผู้ไปทำสัญญากู้ยืมเงินต่างๆนะครับสถาบันการเงินหรือธนาคารเนี่ยนะครับ ซึ่งต่อมานะครับผิดสัญญาแล้วก็มาฟ้องเป็นคดีผบ.แทบจะไม่ได้อ่านข้อสัญญาด้วยซ้ำไปเนื่องจากมันเยอะนะครับเนื่องจากมันเยอะอย่าว่าแต่ นะครับประชาชนทั่วไปไม่ได้อ่านเลยแม้นักกฎหมายก็ขี้เกียจอ่านนะครับมันเยอะหลาย หน้าหลายแผ่นเหลือเกินนะครับข้อสัญญาจิบจ้อย ครับนี่แหละครับคือลักษณะของคดีผบ.ทีนี้ในส่วนของคดีผบ.นั้นนะครับ ที่ว่าหินนักหินหนาเนี่ยนะครับมันสู้ได้ยังไงนะครับเช่นเรื่องเช่าซื้อนะครับเรื่องเช่าซื้อ อย่างที่เคยเรียนให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วนะครับ คดีเช่าซื้อนั้นนะครับ ถ้าหากว่ารถยนต์ที่เช่าซื้อมานะครับเกิดสูญหายนะครับอันนี้นะครับกฎหมายเขาถือว่าสัญญาเลิกกันนะครับอันนี้เราก็จะสามารถต่อสู้ได้ ลำดับต่อมานะครับสู้เรื่องอำนาจฟ้องนะครับผู้ฟ้องมีอำนาจหรือไม่นะครับได้รับการ แต่งตั้งมาหรือได้รับการมอบอำนาจมาถูกต้องหรือไม่นะครับส่วนมากแล้วนะครับสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมักจะให้ผู้รับมอบอำนาจมาเป็นผู้ดำเนินการฟ้องคดีแทน เขามอบอำนาจกันมาถูกต้องหรือไม่ต้องดูให้ดีๆนะครับต้องดูให้ดีๆนะครับประการต่อมานะครับ ส่วนมากเลยนะครับที่เป็นจุดอ่อนของเขาอย่างหนึ่ง บริษัทพวกนี้นะครับเขาจะคิดดอกเบี้ยไว้แล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้นะครับ โดยสมมติว่าชำระค่าเช่าซื้อมานะครับ ซึ่งทั้งหมดสี่สิบแปดงวดเขาชำระมาครึ่งหนึ่งนะครับคือยี่สิบสองงวด อ่าสี่สิบแปดงวดยี่สิบสี่งวดยี่สิบสี่งวดอย่างเงี้ยนะครับ ผิดสัญญาส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับซึ่งเขาคำนวณเป็นงวดเงินไว้แล้วนะครับ ว่าถ้า ชำระครบยี่สิบสี่งวดมันก็จะได้ครบตามสัญญาซึ่งเขาบวกดอกเบี้ยไว้แล้ว ทีนี้เมื่อเขามาฟ้องเราอีกนะครับเขาจะเอาจำนวนเงินที่คงค้างอยู่ตามสัญญานั้นคือยี่สิบสี่งวดนั้นนะครับซึ่งเขาคิด นะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับและค่าเสียหายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆไว้หมดแล้วนั้น กลับมาฟ้องเราอีกนะครับแล้วก็มาคิดดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปอีกนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นการคิดดอกเบี้ยซ้ำซ้อนนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขาซึ่ง พวกเราทนายความหรือนักกฎหมายเนี่ยมักจะนำเอาประเด็นนี้มาต่อสู้นะครับ ประการที่สามนะครับคิดดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่อัตราที่กฎหมายกำหนด เขาก็จะอ้างว่าเขาเป็นสถาบันการเงินนะครับคิดดอกเบี้ยประมาณอย่างเคสเมื่อเช้านี้นะครับเขาคิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ สูงไหมครับสูงนะครับเราฝากธนาคาร ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับปีหนึ่งนะครับ ครับร้อยละเท่าไหร่ร้อยละสามบาทสี่บาท นะครับกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆนะครับเขาก็คิดดอกเบี้ยนะครับ ประมาณร้อยละหกบาทกว่าๆแต่บริษัทเงินทุนนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับเขาคิดอัตราดอกเบี้ยถึงร้อยละยี่สิบบาทโอ้แม่เจ้านะครับสูงกว่าธนาคารเนี่ยประมาณสามเท่ากว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อสู้ในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยคิดอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับอ่าก็สู้ไปนะครับสู้ไป และประการต่อมาครับ อ่าเขามีหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือไม่ นะครับเขามีหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือไม่แล้วต้องดูนะครับ หนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยเป็นยังไงนะครับก่อนจะฟ้องคดีแพ่งพวกนี้เนี่ยนะครับต้องมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามไว้ก่อน นะครับถ้าเป็นผู้ค้ำประกันน่ะต้องมีหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ก่อนที่จะฟ้องเนี่ยอย่างน้อยต้องหกสิบวันนะครับ อย่างน้อยต้องหกสิบวันไม่ใช่ทำหนังสือทวงถามมาสิบห้าวันแล้วมาฟ้องเลยนะครับเราก็จะต่อสู้ประเด็นนี้นะครับ นะครับอ่าอันนี้ก็คือเรื่องเรื่องของการต่อสู้ ลำดับต่อมานะครับ ถ้าสัญญากู้ยืมเงินนะครับมีการใช้หลักทรัพย์ ค้ำประกันเงินกู้นะครับเช่นใช้ที่ดินก็ดีรถยนต์ก็ดีนะครับเวลาฟ้องเนี่ยนะครับ เขาต้องฟ้องบังคับเอาทรัพย์สินที่มาค้ำประกันเงินกู้นั้นก่อนนะครับ อย่างกรณีที่เขาฟ้องนะครับ คนค้ำประกัน ให้ชำระผิดร่วมกับจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวการนะครับหรือผู้กู้ยืมซึ่งผิดสัญญานั้นนะครับ เลยนี่นะครับถือว่าเป็นการฟ้องที่ไม่ชอบอีกเหมือนกันนะครับเพราะเขาจะต้องฟ้องนะครับบังคับเอากับทรัพย์สินนะครับของจำเลยที่หนึ่ง นะครับหรือผู้กู้นั้นก่อนนะครับต้องรับชำระในส่วนนั้นก่อนไม่พอนะครับจึงจะมาฟ้องเอากับผู้ค้ำประกันได้นะครับไม่ใช่มาฟ้องเอากับผู้ค้ำประกันตั้งแต่ทีแรกเลย นะครับเหล่านี้เป็นต้นครับ อ่าแล้วประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเป็นเรื่องของสัญญา นะครับเช่าซื้อเช่าซื้อนะครับเช่าซื้อฟังให้ดีๆนะครับผู้ค้ำประกันนะครับผู้ค้ำประกัน <coughs> ซึ่งมีทะเบียนสมรสนะครับซึ่งมีทะเบียนสมรส นะครับเวลาไปทำสัญญาค้ำประกันนั่นนะครับส่วนมากนะคู่สมรสเนี่ยเขา ไปค้ำให้เพื่อนนะครับไปค้ำให้ญาติอย่างนี้นะครับคู่สมรสมักจะไม่ไปลงลายมือชื่อให้ความยินยอมนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเราก็ต่อสู้ประเด็นนี้นะครับ ถ้าผู้ค้ำประกันไม่ได้ไปลงชื่อให้ความยินยอมนะครับ การค้ำสัญญาค้ำประกันนั้นก็ไม่ชอบนะครับสู้ประเด็นนี้ได้ด้วยนะครับ สรุปแล้วก็คือนะครับคดีผบที่ไปที่ศาลจังหวัดหล่มสักเมื่อเช้านี้นะครับ เราก็ต่อสู้ไปนะครับ หกประเด็นด้วยกันนะครับหกประเด็นด้วยกันนะครับประเด็น ที่พูดมาคร่าวๆนี้แหละนะครับที่พูดมาให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ ก็ปรากฏว่า พอโจทก์เขาเห็นว่าเราต่อสู้คดีแน่นะครับเขาก็เลยรีบถอนฟ้องเลยนะครับคดีก็เลยจบ นะครับอันนี้เขารู้นะครับนักกฎหมายเขารู้ดีนะครับสู้ไปนะครับก็รังแต่จะเสียเปรียบเขาก็เลยรีบถอนฟ้องซะ นะครับถามว่าถอนฟ้องแล้วเขาสามารถที่จะมาฟ้องใหม่ได้ไหม นะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นประเด็นเดิมนะครับถ้าเป็นกรณีเดิมนะครับหรือความผิดอย่างเดิมนี้นะครับเอามาฟ้องใหม่อยู่ไม่ได้ เอามาฟ้องใหม่อีกไม่ได้นะครับยกเว้นนะครับไปข้างหน้าไปผิดสัญญานะครับ อ่า อันอื่นนะครับผิดสัญญาอื่นหรือ อ่าประเด็นอื่นนะครับอันนี้เอามาฟ้องได้ถ้าเป็นประเด็นเดิมนะครับคำฟ้องเดิมๆแบบนี้นะครับจะมาฟ้องใหม่นี่ไม่ได้นะครับจะกลายเป็นฟ้องซ้ำ เอาละครับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เดินทางกลับใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับอ่าครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามา ชมมาดูกันนะครับ ครับเนี่ยใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับเอ่ออยู่บนทางด่วน ทางด่วนเส้นนี้เขาเรียกว่า เส้นอะไรนะครับศรีรัตน์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ก็ เดินทางใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ